วันนี้ผมจะพาทุกคนดำดิ่งลงไปในเหตุการณ์ที่น่าตกใจ และน่าสนใจที่สุดในช่วงเวลานี้ครับ นี่เป็นเรื่องราวของโทมัสแมทธิวครุกเด็กหนุ่มวัย 20 ปี จากรัฐเพนซิลเวเนีย ถ้าเราดูเขาจากภายนอก ไม่มีทางที่จะรู้ได้เลยว่า เด็กหนุ่มคนนี้กำลังวางแผนที่จะลอบสังหารอดีตประธานาธิบดี Donald Trump ขณะขึ้นเวทีปราศรัยครับ โทมัสแมทธิวคุกเกิดเมื่อวันที่ 20 กันยายน ปี 2003 ที่เบเทลพาร์ค รัฐเพนซิลเวเนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ถ้านับถึงเวลาที่เขาลงมือก่อเหตุนะครับ โทมัสจะมีอายุเพียงแค่ 20 ปีเท่านั้นเอง เขาเติบโตขึ้นมาในครอบครัวชนชั้นกลาง มีชีวิตที่ไม่ได้ลำบาก พ่อและแม่ของโทมัสเป็นนักบำบัด ซึ่งถ้าเราเคยดูหนังหรือซีรีส์ต่างประเทศนะครับ บางครั้งเราจะได้เห็นฉากที่ตัวละครไปหานักบำบัด เพื่อปรึกษาปัญหาชีวิตต่างๆ นั่นแหละครับ คืออาชีพของพ่อและแม่ของโทมัส ในช่วงมัธยม เขาเข้าเรียนที่โรงเรียนเบเทลพาร์คไฮสคูล โดยผลการเรียนของเขาอยู่ในระดับที่ดีมาก เขาจบการศึกษาด้วยคะแนนเกียรตินิยม ก่อนจะเข้าทำงานเป็นผู้ช่วยด้านโภชนาการในบ้านพักคนชราแห่งหนึ่ง ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ลอบสังหาร ตัวของโทมัสไม่มีประวัติอาชญากรรม และไม่มีรายงานเกี่ยวกับปัญหาทางด้านสุขภาพจิต แล้วมันเป็นเพราะอะไรกันครับ ที่ทำให้เด็กหนุ่มวัยเพียง 20 ปี ก่อเหตุที่ช็อกคนทั้งโลก วันที่ 13 กรกฎาคม ปี 2024 วันแห่งความวุ่นวาย เวลา 18:03 น.ที่เมืองบัตเลอร์ รัฐเพนซิลเวเนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ในช่วงเวลานั้น Donald Trump นี่ครับ ได้ขึ้นเวทีปราศรัย เพื่อหาเสียงเลือกตั้งประธานาธิบดีที่กำลังจะมาถึง โดยมีฝูงชนต่างเข้าร่วมฟังกันอย่างล้นหลามนะครับ ทุกอย่างดูเป็นปกติ เจ้าหน้าที่ตำรวจคอยเดินตรวจตาบริเวณรอบๆ และหน่วย Secret Service ก็ประจำตำแหน่ง พร้อมสแกนหาอันตรายที่จะเข้ามาใกล้ครับ เวลา 18:09 น.สิ่งผิดปกติบางอย่างก็ได้เกิดขึ้น เมื่อมีผู้เข้าร่วมงานบางกลุ่ม สังเกตเห็นชายคนหนึ่งพร้อมอาวุธปืนไรเฟิลอยู่บนหลังคาของอาคารที่ห่างจากเวทีปราศรัยที่ Donald Trump ยืนอยู่ประมาณ 120-150 เมตร เขาได้ทำการถ่ายคลิปวิดีโอ และเผยแพร่มาลงในสื่อออนไลน์ ในคลิปเราจะเห็นได้ชัดเลยว่า ตัวของมือปืนกำลังหมอบคลานอยู่บนหลังคา และได้เล็งปืนไปที่เวทีปราศรัย ในตอนนั้นเองเนี่ยเรายังจะได้เห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างน้อยหนึ่งนายกำลังเดินไปมารอบๆบริเวณอาคาร ผู้คนบริเวณนั้นเองได้เข้ามาร่วมงานปราศรัยหลายคนนะครับ ต่างพยายามตะโกนดึงความสนใจไปที่มือปืน ในขณะที่ Donald Trump กำลังกล่าวสุนทรพจน์บนเวที เวลา 18:11 น. 28 วินาที เป็นเวลา 5 วินาทีก่อนที่เสียงปืนนัดแรกจะดังขึ้น ในคลิปวิดีโอแสดงให้เห็นว่าผู้คนเริ่มตะโกนว่าชายที่อยู่หลังคาเขามีปืน ภาพดังกล่าวแสดงให้เห็นท่าทีของผู้คนที่เริ่มตื่นตระหนกและวิ่งหนี ในขณะที่ผู้คนบางส่วนนะครับกำลังแตกตื่น หน่วย Secret Service เองที่ประจำการอยู่บนหลังคาข้างเวทีปราศรัย ก็ได้สังเกตเห็นถึงความผิดปกติ และเล็งปืนไปที่กลุ่มฝูงชนขณะที่กำลังแตกตื่นครับ เวลา 18:11 น. 33 วินาที ระหว่างที่ Donald Trump กำลังปราศรัย เสียงปืนนัดแรกก็ได้ดังขึ้น ลูกกระสุนปืนพุ่งด้วยความเร็วจากหลังคาด้านบนอาคารที่ระยะห่าง 120 ถึง 150 เมตร พุ่งเข้าใส่ใบหูด้านขวาของ Donald Trump เขาหยุดพูด และเอื้อมมือไปจับใบหูขวาของตัวเอง และอีก1 วินาทีต่อมา เสียงปืนก็ดังขึ้นอีก2 นัดอย่างรวดเร็ว Donald Trump ก้มตัวลงหลังแท่นเวทีปราศรัย ขณะที่เจ้าหน้าที่หน่วย Secret Service ต่างวิ่งเข้ามาเพื่อเอาตัวบัง Donald Trump จากลูกกระสุนปืน พร้อมตะโกนให้เขารีบลงจากเวที ในตอนที่เสียงปืนนัดแรกดังขึ้นนะครับ ดักมิลนักข่าวจากนิวยอร์กไทม์สามารถจับภาพลูกกระสุนปืนที่พุ่งผ่านศีรษะของ Donald Trump เอาไว้ได้ เวลา 18:11 น. 37 วินาที มีเสียงปืนดังขึ้นอีก 5 นัด ขณะที่ฝูงชนต่างพากันแตกตื่นกรีดร้องด้วยความตกใจ ทางด้านตัวของ Donald Trump นะครับยังคงนอนหมอบลง เจ้าหน้าที่จากหน่วย Secret Service ล้อมรอบ ก่อนที่สุดท้ายจะมีเสียงปืนดังขึ้นอีกหนึ่งนัด และใน 42 วินาทีถัดมา เจ้าหน้าที่จะได้รับการยืนยันว่า มือปืนเสียชีวิตเรียบร้อยแล้ว มีคลิปวิดีโอที่ถูกถ่ายและเผยแพร่บนโลกออนไลน์นะครับ ซึ่งจะเห็นร่างอันไร้วิญญาณของมือปืน ที่นอนอยู่บนหลังคาของอาคาร ช่วงเวลาเดียวกันนั้นเองทางด้านเวทีปราศรัย หลังจากได้รับการยืนยันว่ามือปืนเสียชีวิตเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝูงชนต่างปรบมือและโห่ร้อง ขณะที่เจ้าหน้าที่หน่วย Secret Service พยุงตัว Donald Trump ยืนขึ้น เมื่อเขาลุกขึ้นได้นะครับ เลือดก็ไหลหยดลงมาจากใบหูด้านขวาและใบหน้าของ Donald Trump ในตอนนั้นเองเจ้าหน้าที่กำลังจะพาเขาลงไปบันไดนะครับ เพื่อออกจากสถานที่เกิดเหตุ แต่ก่อนที่จะลงจากเวที Donald Trump หยุดชะงักก่อนที่จะชูหมัดขึ้นในอากาศ แล้วพูดคำว่า สู้ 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 ฝูงชนต่างตอบรับ พร้อมตะโกนคำว่า สหรัฐอเมริกา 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 กลายเป็นหนึ่งในโมเมนต์สำคัญบนหน้าประวัติศาสตร์ของการเมืองสหรัฐ ภายหลังเจ้าหน้าที่ 5 นายได้ช่วย Donald Trump ลงบันไดจากเวที และพาขึ้นรถ SUV ที่รออยู่ เขาชูหมัดขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับขณะที่เขาขึ้นไปนั่งบนเบาะหลังของรถ สุดท้ายเขาก็ออกจากสถานที่เกิดเหตุ และถูกนำตัวไปยังโรงพยาบาลเพื่อตรวจเช็คสภาพร่างกายอีกทีหนึ่งครับ เวลา 18:51 น.ได้มีการออกมาประกาศว่า อดีตประธานาธิบดี Donald Trump ปลอดภัยดีและกำลังเข้ารับการประเมินอาการจากแพทย์อย่างใกล้ชิด และในเวลา 20:42 น. Donald Trump ก็ได้โพสต์ข้อความลงบนโซเชียลมีเดียของตัวเอง โดยมีใจความว่า ผมถูกยิงด้วยกระสุนปืน มันเจาะเข้าที่ด้านบนใบหูขวา ผมรู้ทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติ ผมได้ยินเสียงปืนดัง และรู้สึกทันทีได้ว่ากระสุนปืนมันเจาะทะลุไป มันมีเลือดออกมาก ผมจึงตระหนักได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ขอพระเจ้าคุ้มครองอเมริกา หลังจากนั้นไม่นาน ตำรวจก็สามารถระบุตัวมือปืนที่ก่อเหตุในครั้งนี้ได้ ซึ่งก็คือโทมัสแมทธิวคุกพร้อมอาวุธปืนไรเฟิลกึ่งอัตโนมัติ AR-15 ในที่เกิดเหตุ เหตุการณ์ครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด 2 คนด้วยกันนะครับ นอกจากมือปืนที่ก่อเหตุ ยังมีผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งราย ซึ่งก็คือคอเล่ คอมเพลาโทรีอดีตหัวหน้าอาสาสมัครดับเพลิงวัย 50 ปี แล้วยังมีผู้เข้าร่วมปราศรัยนะครับอีก 2 คนที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส สาเหตุหลักๆนะครับของการที่มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นเพราะวิถีกระสุนที่มือปืนยิงเข้ามา มันตรงกับที่นั่งบนอัฒจันทร์ครับทำให้ผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตถูกยิงก่อนที่ลูกกระสุนปืนจะพุ่งไปถึงตัวของ Donald Trump มาถึงตรงนี้นะครับ ผมเชื่อว่าอาจจะมีบางคนที่เริ่มคิดว่านี่อาจจะเป็นการจัดฉากครั้งใหญ่ เพื่อเรียกคะแนนเสียงของ Donald Trump ถ้าคุณคิดอย่างนี้ไม่ผิดครับ เพราะในต่างประเทศเองก็มีข่าวลือว่า Donald Trump จัดฉากเพื่อเรียกคะแนนเสียงให้ตัวเองได้เป็นประธานาธิบดีอีกสมัย แต่ช้าก่อนครับ ผมอยากจะให้ทุกคนได้ดูคลิปนี้กันก่อน นี่เป็นการจำลองวิถีกระสุนที่ถูกยิงเข้ามาจากมือปืนนะครับ คุณจะเห็นได้ว่าขณะที่ Donald Trump กำลังปราศัย ในเสี้ยววินาทีนั้นเอง เขาได้ขยับศีรษะไปด้านขวาทำให้ลูกกระสุนปืนพลาดเป้า เข้าไปถูกใบหูของเขาแทน ถ้าเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ Donald Trump ไม่ขยับศีรษะไปทางด้านขวา หรือขยับศีรษะช้าลงอีกแค่วินาทีเดียว ผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้น อาจจะกลายเป็นโศกนาฏกรรมที่เลวร้ายยิ่งกว่านี้ก็เป็นได้ครับ เรียกได้ว่ามันเป็นความบังเอิญที่ทำให้ตัวของ Donald Trump รอดตายจากการโดนลูกกระสุนปืนเจาะเข้าที่ศีรษะโดยตรง หลังเกิดเหตุ การสืบสวนเพื่อค้นหาแรงจูงใจ และประวัติของโทมัสแมทธิวคุกก็ได้เริ่มต้นขึ้น หน่วยสอบสวนกลางหรือ FBI ได้เข้ามาสืบสวนในเรื่องนี้ โดยเริ่มจากที่บ้านของโทมัส ทำให้เราได้ทราบว่าอาวุธปืนไรเฟิลกึ่งอัตโนมัติ AR-15 ที่ใช้ในการก่อเหตุนะครับ เป็นอาวุธปืนของพ่อโทมัสที่ซื้อมาตั้งแต่ปี 2013 หรือกว่า 10 ปีที่แล้วมา โดยก่อนวันเกิดเหตุ1วันนะครับ ตัวของโทมัสได้ไปที่ชมรมยิงปืนที่เขาเป็นสมาชิกในเมืองแคลตัน รัฐเพนซิลเวเนีย เพื่อซ้อมยิงปืน และได้ไปขอหยุดงานในวันเสาร์เขาบอกกับหัวหน้าของเขาว่า เขามีบางอย่างที่ต้องไปทำและจะกลับมาทำงานใหม่ในวันอาทิตย์ ซึ่งหัวหน้าของเขาไม่รู้เลยว่า นั่นจะกลายเป็นวันสุดท้ายที่เขาได้เจอกับโทมัส พอถึงช่วงเช้าของวันเกิดเหตุนะครับ โทมัสหยิบปืน AR-15 ออกจากบ้าน โดยที่พ่อของเขาก็ไม่ได้เอะใจว่าลูกชาย กำลังจะไปวางแผนที่จะก่อเหตุการณ์ที่มันดูรุนแรงขึ้น หลังจากออกจากบ้านนะครับ ตัวของโทมัสเองก็ได้มุ่งหน้าไปที่ร้านขายอาวุธปืน เพื่อซื้อลูกกระสุนปืนขนาด 5.6 มม. จำนวน 50 นัดด้วยกัน เพื่อเอามาใช้กับปืนไรเฟิล AR-15 นอกจากนี้เขายังได้แวะไปซื้อบันไดที่มีความสูงประมาณ 5 ฟุตครับ ติดรถมาด้วย โทมัสเองขับรถไปจอดทิ้งไว้ที่ปั๊มน้ำมัน ก่อนที่งานปราศรัยจะเริ่มต้นขึ้น เป็นเวลากว่า 1 ชั่วโมง 5 นาทีทีเดียวครับ และในช่วงเวลานั้นเองนะครับสำนักข่าวท้องถิ่นก็ยังสามารถจับภาพที่โทมัสขณะเดินไปมารอบๆอาคารที่งานปราศรัย โทมัสเดินไปอาคารที่อยู่ด้านข้าง ก่อนจะปีนขึ้นไปบนเครื่องปรับอากาศ และขึ้นไปบนหลังคาของอาคาร โดยที่เขาไม่ได้ใช้บันไดที่เพิ่งซื้อมา หลังจากที่โทมัสขึ้นไปบนหลังคาของอาคารได้ เขาจึงปีนขึ้นไปหลังคาของอีกอาคารหลังหนึ่งที่อยู่สูงกว่า ซึ่งตรงนี้จะเป็นจุดที่เขาใช้ในการลอบสังหารอดีตประธานาธิบดี Donald Trump และเมื่อถึงเวลา แผนการที่โทมัสได้วางเอาไว้ ก็ได้เริ่มต้นขึ้น หลังจากเสียงปืนดังมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจ พยายามที่จะขึ้นไปหยุดโทมัส แต่ก็ถูกปืนเล็งเข้าใส่จนทำให้ต้องล่าถอยออกมา โทมัสเองนะครับได้ลั่นกระสุนปืนจากปืน AR-15 ของเขาไปได้ทั้งหมด 8 นัดด้วยกัน ในระยะเวลาเพียงแค่ 11 วินาที หลังจากกระสุนนัดแรกลั่นออกไป หน่วย Secret Service ก็สามารถยืนยันตำแหน่งของตัวโทมัสได้ และ 15 วินาทีถัดมา โทมัสก็ถูกยิงเข้าที่ศีรษะจนเสียชีวิตอยู่บนหลังคา เหตุการณ์ทั้งหมดจบลงในระยะเวลาเพียงแค่ 26 วินาทีเท่านั้น แม้การทำงานของเจ้าหน้าที่หน่วย Secret Service จะดูตอบโต้ได้อย่างรวดเร็วนะครับ แต่มัน ก็เกิดคำถามขึ้นมามากมายเช่นเดียวกัน ทำไม ถึงยอมปล่อยให้เด็กหนุ่มอายุ 20 ปีถือปืนขึ้นไปบนหลังคาของอาคารได้ และทำไมเจ้าหน้าที่ถึงไม่สังเกตเห็นตัวของโทมัสที่เล็งปืนอยู่ก่อนหน้านี้ ทั้งๆที่มีผู้เข้าร่วมปราศัยนะครับ ต่างพากันตะโกนบอกให้เจ้าหน้าที่ทราบล่วงหน้าตั้งหลายนาที เหตุการณ์ที่น่าตกตะลึง ซึ่งคุกคามชีวิตของอดีตประธานาธิบดี Donald Trump ทำให้เกิดคำถามเกี่ยวกับความปลอดภัย และวิธีที่อดีตประธานาธิบดีถูกยิง โดยสมาชิกรัฐสภาของสหรัฐได้เรียกร้องให้มีการสอบสวน ถึงการจัดการของหน่วย Secret Service ในวันนั้น หลังจากการเสียชีวิตของโทมัสนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจเองได้เข้าไปค้นรถที่จอดทิ้งเอาไว้บริเวณปั๊มน้ำมัน โดยเจ้าหน้าที่พบกับวัสดุทำระเบิดอยู่ในนั้น นอกจากนี้ยังไปค้นที่บ้านของโทมัส และก็ยังพบว่าที่บ้านของเขาเองก็ยังมีพบวัสดุที่เอาไว้ใช้ทำระเบิดอีกด้วย FBI พยายามแกะรอยจากโทรศัพท์มือถือของโทมัสนะครับ เพื่อหาแรงจูงใจในการก่อเหตุ ก่อนจะพบว่าโทมัสได้ใช้โทรศัพท์มือถือค้นหารูปภาพของประธานาธิบดีโจไบเดนและอดีตประธานาธิบดี Donald Trump บนโทรศัพท์ของเขา รวมถึงค้นหาวันที่ชุมนุมของ Donald Trump ที่เมืองบัตเลอร์ ซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุ นอกจากนี้โทมัสเองยังค้นหาคำว่าโรคซึมเศร้าเป็นบางครั้ง ในส่วนของคนรอบข้างเพื่อนร่วมชั้นเรียนจากโรงเรียนมัธยมได้เล่าว่าตัวของโทมัสเป็นคนที่มีรูปร่างเล็ก สวมแว่นหนา และผมบางแสกกลาง เขาเป็นคนที่ฉลาดนะ แต่ไม่ชอบเข้าสังคม มักจะใส่หูฟัง ชอบนั่งคนเดียวตอนกินข้าวเที่ยง แล้วจ้องมองโทรศัพท์ เพื่อนบางคนเนี่ยเล่าว่านะครับ โทมัสมักถูกนักเรียนคนอื่นล้อเลียนเรื่องเสื้อผ้าที่เขาใส่ บางวันโทมัสเองจะใส่ชุดล่าสัตว์มาที่โรงเรียน และโทมัสก็ยังมักถูกกลั่นแกล้งจากเพื่อนๆที่โรงเรียนเป็นประจำ นอกจากนี้เขายังพยายามที่จะเข้าทีมยิงปืนของโรงเรียน แต่ก็ถูกปฏิเสธ เนื่องจากเขายิงปืนไม่แม่น มันจึงทำให้หลายๆคนนะครับคิดว่าโทมัสเองอาจจะเก็บกดจากการที่ถูกบูลลี่ แต่มันนะครับก็ยังไม่มีข้อมูลเชิงลึกที่ชัดเจนว่าอะไรกันที่เป็นแรงผลักดันให้โทมัสแมทธิวคุกลงมือก่อเหตุในครั้งนี้ ผู้คนจำนวนมากต่างพากันสร้างทฤษฎีสมคบคิดขึ้นมามากมาย อย่างที่ปรากฏขึ้นบนโลกอินเทอร์เน็ต บ้างก็ว่า Donald Trump เป็นคนจัดฉากเอง หรือบางทีก็อาจจะเป็นโจไบเดนที่พยายามจะลงมือสังหารทรัมป์และตัดขาคู่แข่ง การสืบสวนยังคงดำเนินต่อไปนะครับ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีการลอบสังหารประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา บางครั้งก็สำเร็จ บางครั้งก็ล้มเหลว เราได้แต่เฝ้ารอว่าจะมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติม ที่จะทำให้เราได้ทราบว่าอะไรกันแน่ที่เป็นสิ่งกระตุ้น หรือเป็นแรงจูงใจ ที่ทำให้เด็กหนุ่มวัยเพียง 20 ปี ลงมือก่อเหตุการณ์ที่ช็อกคนทั้งโลกได้ ถ้าทุกคนมีความคิดเห็นกันยังไง ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่จากช่องของเรา สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ